อ่าฮัลโหลฮัลโหล test test หนึ่งสองสามโล test ฮัลโหลกราบสวัสดีผมปิดมเกมเมอร์ปิดม channel ปิดมทีนที channel นะครับ โอเคนะวันนี้จะมารีวิว
ยินดี
เซิร์ฟนะครับ เป็น เป็นเซิร์ฟ
ยินดี
เกี่ยวสไตล์กับ WarZ นะฮะโอเคเราจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะมารีวิวเซิร์ฟแป๊บเดียวจะปิดคลิปลงเยอะนะครับ มาแป๊บนะครับ โอ้เสียง อันนี้เป็นของที่ผมฟังได้ทั้งหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนี้เราจะลองไปบู๊กันสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ผมได้ของแค่นี้นะโอ้ขอจะใส่ของแป๊บโอเค
แกะได้
มีซูนแม็กไปเอาแม็กก่อนของฟรี โอเคได้มาละ กด R เพื่อใส่แม็ก
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
เดี๋ยวขออนุญาต
กินน้ำให้ด้วย
ทิ้งเลยก็ได้กว่า ทิ้งเลยเนาะ ทิ้งเลยดีกว่า ทิ้งปืนนี้แม่งเลย เอาปืนนี้มาใช้แทนดีกว่า โอเค ปืนนี้มีสามสิบนัดนะไปไปไปสักเซิร์ฟหนึ่งครับ จะแหลกดีครับพี่ พี่ห้องเต็มเหรอ โอเคเซิร์ฟนี้แล้วก็อันตรายเช่นนะครับ ฟาร์มหูฟาร์มผีก็เหมือนกันนะครับ แต่ระวังคนด้วยนะ อันตรายโดยเฉพาะกินอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรีวิวของอยู่ โอ้กูเห็นแล้วว่ามีคนนะครับ เดี๋ยวเลยครับ เตรียมบูครับ สายบูยิงมาเลยแตกว่าแตกว่าไอ้จะแหลกดิกด R เพื่อใส่แม็กเดี๋ยวโอ้ปืนเขาแรงกว่าผมอะปั๊มยาแป๊บ กด R เพื่อใส่แม็ก แม็กลืมไม่หมดดีกว่าลืมลืมนะที่หลบก่อนนะแป๊บหนึ่งเจอคนเจอคนนะอันตรายครับเล่นเกมนี้ <laughs> ไหนละวะมึงทับไอเอสกลับแล้วเหรอ แล้วกูตายคือจบนะครับ โอเคไหนละมัน มันไม่อยู่แล้ว มันไปแล้ว โอเคฟาร์มหมูได้สบายใจฮะ ถ้าคนไม่อยู่ โอเค โอเคครับ นี่ฟาร์มได้ง่ายนะฮะ แต่ก็ระวังคนหน่อยนิดนึง อันตรายถึงคุณแน่ๆนะครับ โอเค เรื่องอะไรเนี่ยเราอยู่แถวเมืองไหนไม่รู้ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลิงก์ลิงก์โหลดไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันเนาะ แต่ช่วงนี้กูจะกลับยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ ลืมแล้ว ภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ กระสุนกูหมดแล้วครับพี่ ไม่ใจเย็นเลยลูกพี่กู โอเคเราจะ หาที่ปลอดภัยแป๊บ เฮ้ยเสียงคุ้นๆให้เขาฆ่ากูวะนะฮะ นั่นไงคน โอ้โห หยุดนะ ไปไหนวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รู้เว้ยไม่รู้ ไม่บายโลกนี้จะแตกแล้ว อะไร อะไร อะไรน้องน้องน้องมึงกับพี่ใครหัวกันน้องกูเกาะนะเว้ย อย่าอย่าคิดอย่างนั้นเดี๋ยวแป๊บกูกินก่อน โอเคไป อย่าอย่าหัวกับพี่ไอ้ที่อีอีแตกเลยจะแตกวะแตกวะ เกาะมึงก็ไม่มีมึงแตกเถอะ มึงแตกเถอะมึงแตกเถอะ ไล่มันไล่มันไล่ฆ่ามัน ไล่ฆ่ามัน อย่าบังซอมบี้อย่าบัง แป๊บซอมบี้อย่าบังพี่ อะไรวะ เฮ้ยมีปืนเสือกหนี <laughs> เอาแล้วครับสายแล้วซิงแล้วมึง เอาไงกู แตกแตก แต่กูจะไม่รอดพี่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวหาวิธีกลับก่อนโอเคครับผมก็ รีวิวแค่นี้แหละลาก่อนสิครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเป็นเกมเมอร์ด้วยนะไปก่อนสวัสดีครับ จบ อ่ะบอจบจบเองเลย